สวัสดีครับพบกับหมอโอ๊ยฟันคุดนะครับในช่วงดูความรัก by หมอโอ๊ยครับ ความรักของเราในแต่ละวันนะครับ อาทิตย์หนึ่งนี้เรามี7วัน มันไม่เหมือนกันสักวัน มันไม่เหมือนกันเลย ความรักมันต้องมีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ไม่รู้จะขึ้นใครจะลง เราไปดูวันอาทิตย์ก่อนเลยครับ ว่าความรักจะเป็นยังไง <laughs> วันอาทิตย์ <laughs> ปวดหัว คนวันอาทิตย์คือคนที่เจ้าชู้ไม่รู้จะเจ้าชู้ทำไมนักหนา เสี่ยงต่อการเป็นโรคประสาทมากถ้ามีแฟนเกิดวันอาทิตย์นะครับเป็นคือวันอาทิตย์นะรักสนุกรักสนุกอะไรไม่รู้มากมาย เจ้าสำราญเรามาดูวันจันทร์นะ วันจันทร์ วันจันทร์นะ วันจันทร์ก็ เจ้าชู้เงียบหรือ แรดเงียบนั่นแหละ พวกนี้แหละน่ากลัวแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ในตัว แต่ไม่เอาออกมาให้คนอื่นได้เห็น เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ไม่โง่เหมือนหมอโอ๊ย <laughs> ไม่โง่ไม่โง่วันจันทร์วันจันทร์ไม่มีอะไรแล้วพอแล้วดีกว่าไปวันอังคารดีกว่า <laughs> วันอังคารนะ <laughs> วันอังคาร วันอังคารวันอังคาร ความรักของคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยราบรื่น ผัวไม่มีเมียน้อย เมียไม่มีผัวน้อย คบกันสบายวันนี้ส่วนไปดูวันพุธวันพุธวันพุธนี่บอกโอ๊ยพูดเร็วไปหรือเปล่า <laughs> ไม่เร็วหรอกเนาะไปดูวันพุธนะดูวันพุธวันพุธวันพุธด้วยนะ <laughs> วันพุธวันพุธเป็นดวงเกี่ยวกับความรักที่ลึกซึ้งอ่อนหวาน <laughs> เลี่ยน โอ้ยใครไม่ชอบความเลี่ยนนะอย่าไปคบมันคนวันพุธเนี่ยแต่หมอแต่มันแล้วแต่สเปกอะ <laughs> มึนหัววันพฤหัสไปดูวันพฤหัส <laughs> รอบรู้เนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมอ่านหนังสือเนี่ยเขาบอกคนวันพฤหัสนะเป็นคนที่รักใครและรักจริงเหมือนกัน เป็นความภาคภูมิใจของคนในครอบครัวมีความเอื้ออารีมีน้ำใจ เป็นคนมีสติ มีสติสตังดีไม่เหมือนหมอ <laughs> หมอไม่รู้หมอเกิดวันอะไรฮะไปดูวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์ <laughs> วันศุกร์นี่คือวันศุกร์นะดูวันศุกร์กันวันศุกร์นะครับจะไม่พัวพันเกี่ยวกับเรื่องผัวเมียเมียเลยเป็นสัญลักษณ์ของเทพีแห่งความรักนะครับคุณผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์นะจะเป็นคนที่รักสวยรักงามวันสุดท้ายวันเสาร์ ปวดหัว วันเสาร์จะมี เป็นความรักที่กึ่งกลางๆพอดีสั้นๆเรียบๆง่ายๆคนเราต้องใช้เหตุผลในการ พยุงความรักต่อไปเรื่อยๆเพื่อความอยู่รอดของชีวิต ความรักของเรานะครับแล้วพบกับหมอโอ๊ยใหม่นะครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับหมอโอ๊ยต้องขอลาไปก่อนปวดหัวโอ๊ยบ๊ายบาย